ชุดนี้ยังไงก็มาครับผม ชุดนี้ยังไงก็มาครับผม ชุดนี้ยังไงก็มา ชุดนี้ยังไงก็มา
ชุดนี้เหรอคะ
ครับชุดนี้
นี่ยังไงก็มา
ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดนี้ค่ะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับน้องนิว
สวัสดีครับน้องนิวครับ
วันนี้
น้องนิวก็เป็นคนที่ฝันแม่นอีกเหมือนกันเนาะ
ยายสายและพระธุดงค์
ครับใช่ครับผมก็โค้งสุดท้ายปล่อยมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะเล่าทวนตั้งแต่ช่วงต่องวดได้เลยเนาะเข้ามาใกล้อีก
ตรงนั้นแหละ
เลขแนวทางของ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ตัวเลขแนวทางของน้องน้องนิวน้องๆที่ไปตามก็ส่วนมากก็ที่มาแรงก็คือยายสายกับพระธุดงค์เนาะ
ยายสายพระธุดงค์
ครับของแกก็ถูกทุกงวดนะครับผมไม่ค่อยหลุดนะครับของแกแต่ว่าก็ถูกเรื่อยถูกทีละสองตัวครับก็มีแนวทางของคุณยายสายเนาะแล้วก็เรียกอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์เลยครับผมเนาะทำไมถึงเรียกว่าพระธุดงค์เพราะว่าท่านธุดงค์มานะครับอาจารย์คุณยายเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์อาจารย์นะครับแต่ว่าผมก็เรียกพระธุดงค์หรือว่าเรียกอาจารย์เหมือนกันนี่นะครับเพราะคนบุรีรัมย์เนาะคนบุรีรัมย์เขาจะเรียกพระเนี่ยว่าอาจารย์นะครับแต่ว่าอุดรเขาจะเรียกว่าปู่เนาะปู่ปู่เรียกเหมือนกันเนาะแต่ละบ้านนะครับผมก็มีแนวทางความฝันของแกความฝันของคุณยายสายเนาะ
แนวทางของยายสายนี้ตั้งแต่น้องนิวตามมาถูกมากี่งวดแล้วคะ
ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หลุดเลยครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มา
ใช่ครับ
จนจะสิ้นปีแล้ว
ใช่ครับก็ตั้งแต่ท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่คนที่ตามแนวทางของคุณยายเนาะ
ค่ะ
แกก็ถูกเรื่อยๆแต่ว่าถูกถูกสองตัวครับ
ส่วนมากจะเข่าสองตัว
ครับ
สองตัว
ตัวนะครับก็ตั้งแต่ตอนที่แกยังไม่ออกกล้องนะแกก็ซื้อถูกเรื่อยครับสามตัวของคุณยายแต่ว่าหลังจากที่ออกกล้องมาก็ถูกแค่สองตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยถูกสามตัวเท่าไหร่ถูกแค่สองตัว
แต่ เอฟ ซี เพิ่นกับบ่ว่าหยังเพราะว่าขอให้ถูกเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ได้มาพอน้องนิวพอดีก็เลยไม่ได้บ่ได้ไปตามคุณยายสายก็เลยขอให้น้องนิวเนาะค่ะแบ่งปัน เอฟ ซี ให้
ครับผมก็คือไปตามคุณยายมาแล้วนะครับผมเมื่อวานเนาะเป็นความฝันล่าสุดของคุณยายเลยนะครับก็มีทั้งเลขอาจารย์เนาะเลขอาจารย์แล้วก็เลขของพระธุดงค์นะครับผมแล้วก็เลขความฝันของคุณยายก็แนวทางตัวเลขก็จะเยอะหน่อยเนาะของคุณยายนะครับผมเนาะก็ความฝันของคุณยายนะครับยายนี่ฝันว่าฝันล่าสุดเลยฝันเห็นคนเสียชีวิตครับก็คือว่าเป็นเป็นตาเป็นตาเป็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมฝันเห็นตาตาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับยายอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจากมาจากในเมืองนะครับเอาเนื้อมากินนะครับในความฝันตาน่ะปกติตานี่เป็นคนไม่ค่อยไม่ชอบขี่รถแกจะเดินอย่างเดียวแกไม่เคยขี่รถนะครับผมแต่ว่าในความฝันเนี่ยยายฝันเห็นตาขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็เอาเนื้อมากินด้วยนะครับผมในความฝันก็เลยก็เลยยายคิดว่างวดนี้น่าจะมีสูงครับก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตตั้งแต่ต่องวดครับต่องวดหลังจากที่เลขออกแล้ว พอตกดึกปั๊บคุณยายก็ฝันเหมือนกันนะครับ ฝันเห็นยายน้อยนะครับยายน้อยนี่ก็คือว่าเป็นเพื่อนกันกับยายสมัยตอนเป็นสาว แต่ว่าแกเสียชีวิตไปแล้วครับ
ค่ะ
ก็ฝันว่ายายน้อยมาหามาหาที่บ้านนะครับ ก็เลยตีเป็นงวดนี้ก็เลยยายก็เลยคิดว่าจะมีศูนย์แน่นอนนะครับ ผมไม่แน่อาจจะมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับก็ความฝันของคุณยายนี่ก็ตรงกับเลขของอาจารย์ด้วยนะครับ ผมหรือว่าเลขพระธุดงค์นะครับผมเจ็ดศูนย์
อืม
นะครับ ที่อาจารย์เทพพระธุดงค์ให้มา
เลยตัวเดียวกัน
ครับผม ของอาจารย์นั้นมีเจ็ดศูนย์สองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์
ครับสองหนึ่ง
สองหนึ่งแล้วก็สามศูนย์อันนี้คือเลขคุณ
พระธุดงค์นี่
พระธุดงค์นะครับ
พระธุดงค์
เจ็ดศูนย์สองหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งครับสามหนึ่ง
และของของ
ของยายสาย
ยายสาย
ของคุณยายตั้งแต่ต่องวดให้มาศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปดครับ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปด
ครับ
สองตัวมีตัวไหน
สองตัวมีแปดสองแปดเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ครับ
แปดสองแปดเจ็ดสามศูนย์
ครับผม
คือเลขที่งามเลยนะครับ
กินกระเทียมเฉยๆสุดยอดแล้ว
เลขนะน่าสิเข้าอีกแล้วเบิ้งทรงแล้วงวดนี้ว่ารุด
ครับ
อ่าเพราะว่าเป็นเด็กมักเลขสอบด้วยนี่
ครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่างวดไหนเลขอาจารย์รุดความฝันคุณยายกับเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าเลขคุณยายรุดอาจารย์กับเขานะครับอย่างงวดที่ผ่านมาก็ห้าเก้ากับหกห้าก็ถูกทั้งบนทั้งล่างครับ
ก็คือน้องน้องนิวนี่จะตามสองท่านนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็จะรู้ดีว่า ถ้าของอาจารย์ไม่เข้าก็ของคุณยาย ถ้าไม่คุณยายก็อาจารย์เข้า
ครับใช่ครับ
อืมก็ถือว่าวันนี้น้องนิวเนี่ยเอามาแบ่งปัน
ครับ
เอามาแบ่งปันให้กับทางพี่ๆทุกช่อง วันนี้มาเจอน้องนิวที่นี่ที่
ครับ
ทุกช่อง
ทุกช่องไม่ได้ช่องเดียว
เมื่อกี้ว่าทุกช่อง
เออทุกช่อง
เออพูดชัดๆหน่อยเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าพูดไม่ชัด
เอา
อ่ะ
มีอะไรจะถามน้องนิวไหมหรือว่าจะให้น้องนิวโชว์ตัวเลขให้ดู
สรุปว่าวันนี้ตัวเลขที่น้องนิวจะให้ดูก็คือตัวเลขของพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายเนาะ
ครับ
อ่ะ
มีพระธุดงค์แล้วก็ของยายสายนะครับ ผมก็คือว่าโค้งสุดท้ายแล้วมีแค่นี้
ครับ
นะครับไม่ไม่มีเพิ่มนะครับผม
ก็คือความฝันตองวดน้องนิวก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเนาะ
ครับ
อากาศมีความฝันโค้งสุดท้ายของยายสายไป
ใช่ครับโค้งสุดท้ายนี่ฝันเห็นคุณตา ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับคุณยายอีกท่านหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน เป็นพี่น้องกันนะครับผมคุณยายกับคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
ส่วนมากฝันเห็นแต่คนที่เสียไปแล้วเนาะ
ใช่ครับฝันเห็นตาพ่อมครับตาพ่อมก็คือว่าสามีของคุณยายที่เสียไปแล้ว
อ๋อ
ครับแต่ฝันเห็นตาพ่อมที่ไรนะเลขถูกตลอด
ค่ะ
ครับ ก็ไม่ถูกเลขอาจารย์ก็ถูกเลขความฝันของคุณยายนี่แหละครับ
เพราะว่าคุณยายขันฝันเห็นตาพร้อมย่ามใดเนาะ
ครับ
ส่วนมากเลขเขา
ครับผม
ค่ะ
คุณยายก็เลยว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์นะครับประกอบกับอาจารย์นี่ท่านให้มาเจ็ดศูนย์ด้วย คุณยายก็เลยเอาเป็นตัวนิ่นครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ครับผมสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
สามตัวมีแต่ความฝันของคุณยายครับศูนย์แปดหนึ่งกับศูนย์สี่แปด
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปด
ครับอันนี้ความฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับ
ต่องวดนะครับ
โค้งสุดท้ายความฝันยายได้มาแปดสอง แปดเจ็ดแล้วก็สามศูนย์
แปดสองแปดเจ็ดสามศูนย์
ครับ
แล้วก็ของปู
ปูนิรนาม
เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งสามหนึ่งครับ
เจ็ดศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งจดไปพร้อมๆกันครับ
ก็เลยว่าให้เป็นแนวทางครับผม
ตัวเน้นตัวชอบตัวไหนบ้างครับ
ตัวเน้นของอาจารย์เจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
แล้วก็ของคุณความฝันคุณยายสามศูนย์นะครับเพราะว่าคุณยายนี่ท่านฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวด้วย ก่อนที่จะฝันเห็นตาพร้อมมาบอกโค้งสุดท้ายครับ ฝันว่าได้ไปเก็บมะนาวนะครับเก็บมะนาวไปขายโลละร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบคุณยายก็เลยตีเป็นสามศูนย์ก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์น่าจะไม่มีศูนย์ครับว่าฝันตั้งแต่ตอนงวดก็ฝันเห็นคนเสียชีวิตเนาะโค้งสุดท้ายก็ฝันเห็นคนเสียชีวิต
อ้าวโชว์เลย
ครับผมโชว์เลยครับเอาลงนิดนึงครับน้องนิว
น้องนิวมันบังบังหน้าเอาเอาลงนิดนึง
บังความหล่อบังความ
บังความหล่อ
แคปเลยทุกคนครับแคปแคป
บังความหล่อ
ฝันฝันของยายสายนี่ศูนย์แปดหนึ่งบอกศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่แปด
ครับ
แคปกันได้เลยทุกคน
ที่ เอฟ ซี หลายท่านก็บ่นเนาะว่าเลขเยอะ
เลขเยอะ
บางงวดก็เยอะบางงวดก็น้อยครับแล้วแต่แกจะตีได้
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ตรงกันมันก็จะเยอะนิดนึงแต่ถ้าตรงกันก็จะน้อยลง
ครับ
ท่านไหนที่ชมก็ใช้สติเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
แต่แต่ก็มีตัวเน้นๆให้อยู่นะคือตัววงกลมเนาะใช่ไหมน้องนิว
ใครทุนน้อยก็จับที่ตัววงกลมได้เนาะตัววงกลมจะมีสองคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ
สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์
สามศูนย์นั่นน่ะเน้นความฝันของยายครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ของอาจารย์หรือว่าของพระธุดงค์ไม่ออกช่องนะครับ
อืม
เป็นตัวคัดพิเศษเน้นๆนะคะ
เบอร์โทร
งวดนี้ก็จะถูกอีกแล้วครับผมมี
ว่าไงนะ
งวดนี้ก็จะถูก
เดี๋ยวเอาป้ายลงแล้วพูดใหม่สิเมื่อกี้
ถูกอีกครับงวดนี้
งวดนี้ก็จะถูกอีก
ครับถูกอยู่นี้แหละครับ
ตัวไหนโชว์อีกรอบนึงถูกตัวไหนคะชี้ให้หน่อยน้องนิวชอบตัวไหนคะส่วน
อยู่ในนี้
ชอบเจ็ดศูนย์ครับผม
ชอบตัวนี้วงกลมใช่ไหมครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หมุนทางนี้อีกนิดหนึ่งน้องนิว
งวดนี้ก็จะถูกอีกสำหรับคนทุนน้อยเจ็ดศูนย์สามศูนย์นะคะ
ผมเนี่ยไม่เห็นครับ
ที่ที่เราเคยถ่ายทำความฝันน้องนิวมาน้องนิวก็เป็นคนฝันแม่นเหมือนกันเพราะว่าที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์เที่ยวนั้นเนาะ
โอเคน้อง
ก็ถูกจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
เก้าสามสามเก้า
ได้ว่าถูก
ถูกถูกถูกที่อ่าที่ที่เราสัมภาษณ์น้องนิวอยู่ที่ที่พักเนาะวันนั้นอยู่ที่สุรินทร์น้องนิวก็บอกตัวตัวเดียวก็ถูก
ครับก็วันนั้นไปสุรินทร์เนาะไปนอนรีสอร์ทก็เลยฝันตกเย็นมาก็ฝัน ฝันว่าเลขออกตัวนี้มาเขามาบอก ก่อนนอนเนี่ยผมไม่ทันได้สังเกตเห็นแล้วว่าไปถึงไปถึงรีสอร์ทมันมืดแล้วครับผมพวงมาลัยเต็มไปหมดเลยนะครับที่ศาลเป็นศาลของรีสอร์ทนี่นะครับผมก็เลยฝัน ครับฝันว่าตัวนี้ออกแล้วออกจริงๆนะครับออกจริง
วันนั้นเนาะอันนั้น
วันนั้นที่ที่เราถ่ายอยู่ที่สุรินทร์
แต่ว่างวันวันที่สิบหกนี่น้องนิวฝันไป
ยังไม่ได้ฝันเลยครับ
ยังไม่ฝัน
อันนี้เป็นแนวทางของคุณยาย
เอาของยายสายกับพระธุดงค์เนาะมาฝาก เอฟ ซี อ่ะก็ขอบคุณน้องนิวหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคุณยายสายแล้วก็ปู่ธุดงค์นะคะ ขอบคุณที่มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อ่า
พี่น้องเฮงๆด้วยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ